น้องเติมเต็ม เสียจงได้นะครับผมทุกคน ลงมาก็ผ่านบ้านมาสองบ้านนะ สองหมู่บ้าน แต่ยังดีนะครับผม อันนี้คือยังใกล้หมู่บ้าน หมู่บ้านเขานะครับผม ผมก็เลยฝากคนที่ผ่านไปเมื่อกี้นะผม ให้ช่างมาทำให้ โซ่มันพลิกนะครับผม โซ่มันหลุดออกเลยหมดเลยเมื่อกี้นะครับผม มาดูใกล้ๆกันครับทุกคน นี่นะครับผม เห็นไหม เห็นรอยไหม เมื่อกี้รอยขุดมานะครับผม มันไอแผงอันเนี้ย มันหลุดออกนะครับผม แผงที่เขาปิดอันนี้นะครับผม มันเสียหมดเลยนะ มันขูดกับน็อกพวกนี้นะครับผม นี่น็อกตัวนี้ เห็นไหม น็อกตัวนี้นี่เสียหมดเลยนะครับผม แต่ก็ยังใช้ได้ น่าจะใช้ได้อยู่นะครับผม นะ ตอนนี้ก็รอช่างนะครับผม เพราะว่าเราไม่มีเครื่องมือนะครับผม เราไม่มีเครื่องมือเราก็ไม่สามารถซ่อมได้นะครับผม ถ้าจะให้กลับไปนู่นอ่ะ คงแบบกลัวว่ากลับไม่ถึงแล้วก็มันจะเสียไปใหญ่นะครับผม ก็เลยรอช่างดีกว่านะครับผม รอช่างบ้านใกล้ๆนี่นะครับ ขับไปประมาณ 2 กิโลน่าจะได้ 2 กิโล 2 กิโลน่าจะได้ครับ ขึ้นดอยเนี่ยมันสูงนะ ขึ้นดอยนี้มันสูงนิดนึงครับ มันชันนิดนึงนะครับผม ขึ้นตรงที่เนี่ยเห็นไหม ทางเล็กๆเนี่ย ขึ้นไปได้แค่ตรงนั้นเอง ตรงที่มีปูนที่จะขึ้นไปปูนใหม่ ขึ้นไปถึงแค่จุดนั้น มันก็เลยหลุดนะครับผม หลุดแล้วก็มันดังคักคักคัก แล้วก็ขับมันไม่ไปละ ถอยหลังก็ไม่ได้นะครับผม ก็เลยปล่อยลงมาถึงตรงนี้ แล้วก็จอดไว้ตรงนี้ครับผม พอดีนะครับผม เห็นชาวบ้านผ่านไปผ่านมานะ ถ้าไม่มีใครผ่านไปผ่านมานี่คงจะแย่นิดนึงนะครับผม เดี๋ยวรอช่างนะครับผม ว่าช่างเขาว่ายังไงบ้างนะครับผม แต่จากที่เราดูเนี่ย <coughs> ต้องตัดโซ่นะครับผม เพราะว่าโซ่เนี่ย ตอนนั้นนี่ผมก็ได้ตั้งนะครับผม ตั้งแล้วก็ลุงที่บ้านอ่ะ เขาบอกว่าขับยังขับได้อยู่ แต่ว่าอีกไม่นานคงจะเปลี่ยน แต่วันเนี้ยผมคิดว่าจะลงไปซ่อมที่แม่ตะวอ แต่ไม่ทันนะครับผม เสียซะก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเราจะรอช่างนะครับผม ให้ช่างมาซ่อมให้นิดนึงนะครับผม มีรถมานะครับผม ไม่รู้ว่าช่างหรือเปล่านะครับผม ช่างหรือเปล่า โอ้ ใช่ครับผม มาแล้ว มาแล้ว อ๋อ ลิสซิ่ง <laughs> ลิสซิ่ง โอเค ช่างมาแล้วครับผม ช่างมาแล้วอุ่นใจนะครับ นี่ช่าง อ่ะ ลองซิ ลองซิ เดี๋ยวให้ช่างเขาซ่อมนะ
ကိုကတာခေါ်နေလို့
โอเคได้ครับผม มาตัดอย่าพี่
รู้ป่ะ
อ๋อ
เนี่ย
ช่างบอกว่าไม่ต้องตัดนะครับผมแค่ตั้งโซ่นิดหน่อยครับ แต่ว่าลงไปถึงแม่ตะบอยต้องซ่อมแน่นอนใช่ไหมพี่
บัตรเจ็บว่าอะไร
อ๋อว่าตัดต้องตัดโซ่นะ
เครื่องตัดลูกไว้เมื่อไหร่ตัดนี่ตัดอะไรแต่ตีได้ใช่อ่ะ
อ๋อ เครื่องตัดไม่มีนะครับผม
เนี่ยตัวไม่รู้ว่าเนี่ยบัวหรอมั้ย
อ๋อ
หนูนี่ดอลลาร์เดียว
ได้ในตัดเลยก็กว่าจานนี่น่ะยาย
ช่างบอกว่าพี่ช่างบอกว่าต้องไป ถ้าลงไปถึงแม่ตะบอยต้องตัดนิดหน่อยนะครับ ต้องตัดโซ่ออกนะครับ เยอะเหรอ
บ้านเราเหนือเลย
เดี๋ยวตื้อหน่อย
อ่ะบัว
โอเคไปช่างบอกว่าไปถึงโอเค โซ่
มาบ้าบ้าเราควายไปในคนเนี่ยไม่เจ็บ
มันเอียง โซ่มันเอียงนะทุกคนมันก็เลยมันจะดังนิดนึงนะ
บ้าไปเลย กูก็ไม่อยากกูบ้าอยู่บ้านตัวละกูควายชนแล้วไม่ใช่
เบี้ยมันมีอะไรล่ะ
ต้นไว้
โอเคทุกคนเห็นไหมโซ่มันเอียงนะมัน ต้องเอาออก
แต่ว่าแรกแต่เกรดนะ
มันดังนะ เห็นไหม
กินแล้วก็
ชาดอยชาดอย
ด้วยเนี่ย
สั้นนิดนึง
ก็เทพูดตาเทบ้า ตอนเราจีได้ แต่เป็นเราจี แต่เป็นเราจี
เดี๋ยวถ้าลงไปถึงแม่ตะบอยเราต้องเปลี่ยนทั้งชุดนะครับผมสเตอร์แล้วก็โซ่นะครับผมเปลี่ยนไปชุดนะครับผมเพราะว่า
มาบ่อย
โซ่มันเอียงนะครับผมมันเบี้ยวมันเสียนะครับผมก็เลยต้องเปลี่ยนทั้งชุดนะครับผมถ้าเราเปลี่ยนแต่โซ่เนี่ยมันคงไม่ได้ครับ ต้องเปลี่ยนทั้งชุดครับ เดี๋ยวเรา ลงไปถึงแม่ตะบอยแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่ามันจะยังไงนะครับผม ช่างสามารถเปลี่ยนเฉพาะโซ่ได้ไหมหรือว่าต้องเปลี่ยนทั้ง โซ่แล้วก็สเตอร์ทั้งชุดเลยนะครับ
ตัวเลยมาตัวแล้วนู้นเป็นปูรุกัน
มันตัว
โอ้ย
รู้มาละมอ
ว่าแต่เจนอดละเอียด
ลงไปซ่อมที่แม่ตะบอต่อนะครับ
ฮอบยาดิเฮ้ยบาโซ่ด้วยบาทบาโซ่ด้วย
มาซีนี่
เนี่ย
เล่อันน็อต
นอดเลย
ตอนนี้เราก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็ไปซ่อมอีกทีที่แม่ตะวอนนะครับผม นะ ไปกันเลยทุกคน โอเค ทุกคนตอนนี้ก็ลงมาถึงที่แม่ตะวอนแล้วนะครับผม แล้วก็ต้องเปลี่ยนอันเนี้ย ต้องเปลี่ยนสเตอร์นะครับผมทั้งชุดเลยนะครับผม เพราะว่าโซ่มันเบี้ยวนะครับผม ถ้าขับไปขับมากลัวมันแบบไม่ปลอดภัยต่อเรานะครับผม ก็เลยต้องเปลี่ยนทั้งชุดนะครับ รถเยอะครับ โอเค ถ้าเราซ่อมเสร็จก็เราก็ไปซื้อหมูให้พี่เขยนะครับผม ที่บอกว่าพี่เขยจะมัดมือนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนครับ น้องเติมเต็มพาเรามาเสียตังค์อีกแล้ว